เข้าไว้ในเด้อ
ลืมจับสาวกัน เออประจนเลย เออเอาซอยนะ ได้หรือเปล่า เท่หรือเปล่า เท่เลย แม่หรือเปล่า ประจนขนาด เท่เลย นี่โลด
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่เนาะบ่จะมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันหนึ่งพอกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะเติมก็เข้ามาอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดาวเนาะ อ่าพอดีพากให้ทางวาจิตเพิ่น ซื้อกระเบื้องกะโหลเข้ามาแล้วพี่น้องคิดว่าสิบ่ได้เข้ามาซ้ำมื้อนี้เนาะ อ่ามันก็ช่วงร้อนๆ มาแต่อัน ห้องหมอพี่น้องเนาะมาแต่หาหมอ เมื่อเช้านี้ทาง น้องเวตี้กับแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่สำบายเพิ่นทั้งสองคนพี่น้องเนาะ ก็เลยไปหาหมอแล้วก็ เวียงก็เลยมาสายในมื้อนี้ เข้ามารอบบ่ายถ่ายจะคลิปจะใดนี่จะได้ กลับพี่น้องเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซื่อพี่น้อง เดี๋ยวอันมื้อหน้า <coughs> เดี๋ยวมื้อหน้าได้เฮาจังสิได้อันนั้นใหม่พี่น้องเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวเราสิมาเริ่ม หาเวียกเริ่มงานใหม่แต่ตอนตอนนี้นะเรา คือว่าให้เอาอัน ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยันว่า เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นรอเบิ่ง ในคลิปกับเมื่อวานนี้เราบ่ได้มาเบิ่งอยู่เบิ่งอัน ไหลน้ำของน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ เออไปเจาะน้ำนะบ่เวียงเมื่อก่อนพอดีอัน ทางเพิ่นบ่สำบายแต่บ่เวียงเมื่อก่อนเมื่อวานนี้แล้วก็เลยมื้อนี้สิเข้ามาเบิ่งอัปเดตเบิ่งเงินก็ยังบ่ได้ให้เพิ่นเลยพี่น้อง เงินค่าเจาะน้ำก็ยังบ่ได้ให้เพิ่นได้เมื่อวาน จะเพิ่นเป็นอะไรเนาะเพียงเนาะ จังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องปะ ป้าเด้อพี่น้องเนาะ แดดดีมาช่วงร้อนๆ ช่วงเที่ยงพอดี อืม ร้อนแฮงแท้ นี่พี่น้อง สองสี่หกแปด แปดกล่องแปดแก๊ส คือเข้ามาไหม อ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
เป็นอะไรสูงบ่คือต่ำ
ดีทันสูง
<laughs>
โอ้สุดท้ายเลยทั่วได้มันเขียน
คำว่าคำว่าสูงน่ะบ่นั่นดอกบ่ บ่มีปัญหาปัญหาดอกบ่
อ๋อ
<laughs>
ก็บังเบิ่งตัวนี้ก็ชาวสิบสองคือกันก็ได้นะมาค่ะว่าจะไปฉันนี่
เออ
มันเป็นอะไร
คอยเบิ่งเทคนี่มันชีวิตหัวแล้วเลย ที่ห้าลบ นี่อ่ะ อ่ะคือตอนนั้นมันคือจะเบิ่งข้างผลบัดตอนนี้มันคือเบิ่งข้างนี่
คือห่าง
มันห่างอะไรจากเช่น
ที่แปด สามเมตรที่แปด
เบิ่ง
ตัวนั้นมันสามเมตรสอง
เสาตัวนี้บ่
จับคนเถียงได้ไหม เชือกผิดได้
มันเบิ่งเอาข้างนี้
ฮะ เอาก็ไม่ทันได้ไป
ช้างก็ช้างแล้ว
ช่างงูแล้ว เป็นน้ำเป็นน้ำแดงแบบเบิ้ง เทใหม่ก่อน
<laughs>
โน่เนาะ
เอามันบ่เกี่ยวกันนะเพราะความกว้างกับเถียงอันเสาตรงน่ะมันบ่
ไม่มาเบี่ยง ไม่มาเบี่ยง
ความกว้างกับชาว
ฮะ
อันนี้
เถียงมันไม่ได้เกี่ยวกัน
มันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยวกันนะทางพูดเลย
ฮะ
มันจะเกี่ยวหยังกับเถียงกับกว้าง
อืม เพราะมันตั้งเถียงมันก็เถียงได้ตัวน่ะเนาะ
เออตัวนั้นตั้งชาวเถียงมันก็เถียงแต่ว่าห้องมันนี่
<laughs>
โอ้
ดิ
สงสัยส่งต้นนี้บุเข้ากันแล้ว
เอากันแทกเบิ้ง
เนาะ
ชาวข่าวกันก็ต้องแม่น
โอ้โห แม่
มันบ่เกี่ยวกันละเสียงน่ะ เกี่ยวกับความกว้าง
ว้ายแม่อะไรดิ
อืมอืม มันบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
สองต้นนี่
มัน
แม่สองต้น
บ่
ได้แล้ว
ไปโตแม่นแตงโมนะ
โอ้
เอากระดูกมาไป
ได้
สบายดีเรื่องดาว
เลย
สิไปให้น่ะ
ไปไปให้แม่
เอากระเอากระเบื้องลงก่อนในรถนะเอาเข้าไว้ห้องน้ำ
เอาละจบ
เข้าไว้ในรถ
นี่จับสาวกัน
เลยประจมเลย
เอาจอยนะ
ได้หรือไม่เจอ
เท่เลยวะ เท่เลยเท่แล้ว แน่เลยบ่
ไม่จมขนาด
เท่แน่แน่ นี่ขับรถ กินเลยเลย มันขับจัง โอเค เฮ้ยมัน
มาไปเก็บแล้วเขาต้องเก็บ ยาไปเดี๋ยวก็อันโถ กินมันเน่าแล้วลูกเอ้ยไปกินนะ กินก่อนกินได้
เนี่ยหมักม่วงมาใช่
ผมว่าจิตซื้อมาให้บ้านนี้มันโหมันนะ
มึงบอกลงมา
อืม มันอันนั้นบ่ได้ มันโหบ่ได้
เราจะกินได้บ่เนี่ยมันหนาว
มันยังบ่ทันได้ ใช้ได้เลย
ฮะ
ทานได้ใช้ได้
ไปถามเพิ่นว่า น่าจะเป็นบื้นว่าใส่
มื้อนี้
ไปถามเพิ่นเมื่อวานนี้
มามันนี่แหละ
จะถามว่านี่บ่
ถามมันนี่
แม่นจะว่าไปเบิ่งให้เด้
อืม
ไปเบิ่งให้
ตกลงยังไม่ได้ใช้
พระเจ้าไว้ในห้องน้ำบอก
วัน พอมื้อนี้เนี่ย
ไว้ไว้ในห้องน้ำพุ่นน่ะ
ไปเบิ่งน้องทั่วเช้านี้คือบ่เห็นใส่ ยังอยู่เด้
ใช่
มาเบิ่งทั่วท้องเช้านี้บ่ยัง เอาหลานมาช่วยเสา
ไปก็น้ำมันรถเบิดโย่
อาจบไปบ่ได้
โปะเปล
อ่ะลงมาแล้ว เขาผู้ช่วยเฮ็ดหยังต่อชาวบ้าน
ตอนเช้า
หึ สิไปบุญคือกันบ่เจ้า
ไปใช่แหละ ไปบุญบ่
ได้ไหม ครับไอ้ดัน
นี่เลยยังจะจ่ามันก็อ่ะ
โอ้ยมันสิชูน้ำแดงนี่แหละมันสิตันเขาเลยชูน้ำแดงนี่แหละ
ไปไป ไปเล่นเบียร์มาหา มาบ้านเจ้าใด ใช้นั่นเนี่ย ชาเจ้าหา
เชื่อเชื่อ
เจ้าก็สิไปบุญคือกันบ่ช่างพุทธ
ต้องทำผู้ช่วย อ่าไปก็ไปกันบ่ไปก็คือแล้วตาม
เพราะคันสิไปเบิดก็
ไปในงานก็ไปก็แห้งได้งานไปบ่ลง
คันสิไปก็รอเคลื่อนรอหยังนะบ่
เนาะ
เออตามน้อง ผู้ช่างวันแล้วสิไปว่าขับไปแล้วฮะจะหลอกเพื่อนขับบ่ไปแล้วฮะจะบ่ล็อก
เนี่ยไหน ไป
ไปบ่ไปช่วย
ถามผู้นั้นผู้นี้อยู่แล้วหน่อยสั่งให้ก้อยปูนอีกเด่น
สั่งสั่งให้ตัวจับตัวเนาะ
ค่อยว่าหันไก่สิฮอดยามไปแล้วไปหั่นนะคันว่าสิ มันจึงโมงแล้วนี่จ้ะ
นี่
คันเด็กไปเบิ่งบังไฟจูบังไฟหั่นนะ
ยังโอ้ย
คันว่าสิเบิ่งน่ะแต่พี่ชีว่าคือว่าไปโลด
ไป
อืมน้องยังว่าสิเบิ่งเวลาอยู่ คันว่าไปคือไป นะเพิ่นจะรู้จัก
สองโมงสามโมงพูน
เนาะบ่เวียง
จะไปบ่
ไปเพิ่น
ไปก็พอแล้วสามสองโมงสามโมงพอแล้วตอน
อืม เออไปก็ว่าไป
อืมไปก็ว่าไปเนาะ
ไปก็ก็ไปก็
จูบังไฟแล้วไปเบิ่ง
บ่แม่นว่าสิไปเบิ่งเขาจูบังไฟแล้วไป
อ่า
แต่พิเชษว่าไปแน่นอน
เออไปก็ให้อันถ้าเราอันเทือนอัดชานจะดี
แม่นแหละ
อัดประตูประต่างเบิด
ทุกคน นี่สร้างท่าสี มาซอย อันยกเสา
นะ ผมมีน้ำเย็น นอนเวทานบุตรใต้ฟ้าเราก็ได้หางก็ยังบุกแรกินไปตามหางครับ แหน่
ใส่ใส่ ใส่ตื่นนี่
เมื่อห่างห่างขาวก็จอดยกกินเลยก็ว่ายืมกินมายืม
อันไหน ได้ทมอะไรเติบบ่ตีนมัน
ลายตื่นโอเคตัวนี้ น่าจะเป็นโรคพัก
เริ่มแล้ว
ไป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 บุญไป เดี๋ยว ความเป็นนักเลงโตอีก ขอบคุณใจละลายเด้อ สารเอ้ย บ่ มามาดู
คือว่าใช้ควายมึง มาเลย
เนาะ
ต้องไปบ่ได้
คือเอง
สร้างไปแล้วเนาะมา สร้างเก่า
ไม่ได้กบแล้วแต่ว่าอันนี้ได้ช่าง อัน เจ้าเจ้าไล่เบิ่งอัน เด็กเนี่ยเด้อ เด็กเฮือนเจ้าเด็กเทคาน รายละจดรายละเอียดให้ข้อย อันจะมีจักเส้นนะ
ไปใส่ ไปใส่ รถชอบ รถมือ
หากเข้ามาบ่ชุมเจ้า ตอนโทรใส่ข่อย
ไปชาเติบแต่ว่าไปเบิ่งน้องถือทอง แล้วก็ไป
เจ้าเจ้าได้ทองถือทองที่พันน่ะ
น้องถือทองถือพันหัว
เจ้าก็
บ่ได้ฮู้แล้ว
ยิบสามสิบหกเข็ม ก็เลยไปเบิ่งบอลเพิ่นย่างอยู่เฮือนน้องจ้อย แล้วก็ราคาเจ้าจะมาจะยกว่า ฟังเบิ่งจะเว้าคือว่า ตอนแรกตอนนั้นช่วยจักหน่อยบ่ได้ได้ไปหายกท่าว่ะ
มาแล้วลูกหลานนี่แหละจะไปบุญพยางนี่แหละ
ลูกหลานเพิ่นจะไปบุญ
ไปพันกันอยู่ใช่
พันอยู่บ้านนี่แหละมาแต่บุญบ้านพลจะนางบอกว่าใดๆนี่แหละ
ใช่ใช่
เอาใส่ครับ
บ่ฮ้อน
ร้อยเก้าพันต่อใส่หนึ่ง
พันอยู่ใกล้เฮือนเพิ่นหั่นแหละนั่งอยู่ในทางรถ
ก้นจะออกโป่ง
ขี่รถมาแล้วพันรถ
แม่เอาไว้ออก
บ่มีดอกของเกี่ยวกันสิว่าสิขี่รถมาแล้วพันกันโลดคำบ่มีเรื่องกันมาก่อน
ไปไปบุญไปนั่น เป็นญาติญาตินักเลง ญาตินักเลงไปญาตินักเลงว่ะเจอนักเลง เออ
ยานนั่งเลงขับมาก็เล่น คือน้องจอยว่าจอดชงเชือกกันเลยอย่าพาอย่าพามันก็ดี
เจ้ามาจะลงพุง
ใช้สิไปประตูบ่ได้อัดบ่ซะล่ะ
อายังไม่ไป
ไปจะไป
ไปแล้ว
นี่อยู่แล้ว
อยากอยากไปเบิ่งบังไฟเพิ่นแน่เพิ่นสิขึ้นหรือบ่ ตอนแรกตอนเพิ่นสิจูดแรกอยากไปเบิ่ง คำคำบ่ละ
สามโมงพุ่นน่ะว่าเขาจูบลงไฟได้ก็
สเปซไปเล่น สเปซ
เลี้ยงงัว
อันนี้น่ะมื้ออื่นน่ะบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่จุมเจ้าคือว่าแนวใด
เฮ็ดแล้ว
ฮะ
นี่นี่อ้าวบ่ได้เฮ็ดแค่มือกับเพิ่นบุญมือ
ไปบุญนี่สิ
บ่คำว่าอันนั้นกับเฮาสิบ่ได้ซื้อเครื่องเข้ามานะมันวิทย์บุญน่ะจังสิซื้อเข้ามา
จ้าสิมาเฮ็ดเวียกว่าเพิ่นบุญมือ
อันบ่ได้เฮ็ดได้บ่เวีย
เออคำว่าบ่ได้เฮ็ดก็ว่าบ่ได้เฮ็ด
อันหมู่อันบุญเด้มื้อน่ะเวีย
นี่
มันนี่หมู่สิเพิ่งสิเทียนน่ะเฮ็ด
วิดบุญเนาะ
แม่
ที่ว่าบุญบุญพุ่นแหละ
มือเฮ็ดยัน จะบ่มาบ่ชะบุญ
มาบุญบ่
ยังบ่ฮู้คือกันตัวนี้ก็
มาเล่นมาเบิ่งว่าบ่ไปบ่บันน้องดาว
บ่ไหวแล้ว
เอาดิไก่สิจูดบังไฟบ่สิไป
แม่น
ถ้าว่าสิไก่สิจูดบังไฟแล้วก็ตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกก่อน
แม่นแล้วนั่นแหละข่อยเว้าเจ้าว่าคันสิไปแล้วคือตัดว่าไปโลด
อ้าวไปก็ไป
เออแต่ว่าก็ว่าเฮ็ดเวียกก่อนคันว่าฮอดมือจะไปแล้วไปบ่ไปแล้วก็เฮ็ดเวียกยกเบิดมือเลย
ถ้าสิเฮ็ดเวียกก็ปูกะโลหั่นนะกะโลก็มา
โอ้
เออวันนั้นแหละข่อยเว้าเจ้าเจ้าว่าไปไปเอาไปไปสิไปเดี๋ยวนี้เนาะ
ไปต้องไปมื้อนี้
เออไปกันค่ำบ่แล้ว
ไปแล้ว
รอบคำจังไปคำนั่นก็
บ่ายบ่แล้วกันได้บ่ายมันจะไปแล้วก็อยู่
บัดมื้ออื่นบัดหยุดอีกเนาะ
มันบ่หยุดอีก
ได้ว่าหายใจคอยได้โยเอามากโลเลยสิปู
อืมปูกะโลก็ปูกะโล
ตอนตอนนั้นเพิ่นอยู่เบิ่งไผแล้วก็ไปเบิ่ง
เออเล่นไปนี่ความห่วยนี่
ไปทางตรงหน้านี้
แม่
ไปได้บ่
ได้ยังน้องดาวเมื่อกับเมื่อทางนี้
อะไร
กี้คือว่าเมื่อเนี้ยทางทางพุ่นทางแต่เก่า
เมื่อทางใดก็ได้ยามนี่ค่ะยามพ้นแล้วเมื่อก็ได้ทางนี้มันทางน้ำมันห่วย ยามนี้
เป็นไปกิน
มันมาเป็นตะกิน
มันเป็นยัง ว้าวเด็กอีกแล้ว จะมือจะมาก่อนเป็นปูน เมื่อไรได้เลย
ยังเดือตัวนี้ยังเดือเท่านี้ปูนนี่เนาะช่องชอบนี้เนาะ
แม่นก็พอดีเมดนี่ก็มือไป
ตัวนี้บ่ได้หรอกตัวนี้ไว้เทตัวแรง
ขอบใจขอบใจเด้อ
ตั้งบ่เบิด
ผูกโลได้
ปูโลจะถาม
เอ้ยกายัง
แม่นแล้ว
บ่เบิดบ่บ่เบิดแล้วเนาะเฮาหอนเลย
กูก็รอบ่
อืม
แต่ยายทำเป็นอาร์ตเอง
เออ
ถ้าค่อยถ้าค่อยไปแล้วค่อยอ่านให้บ่
เออบ่
อ๋อถ้าค่อย
หรือว่า
เออก็เอากระเจไว้ให้เราเอากระเจไว้ ให้ช่างพุทธถือไว้
ใช้บังไฟ
บัดไปแล้วก็ให้เราถือไปเลยบัดเรายังจะไปบุญอยู่
บ่เที่ยวได้
ยามนี้ก็อยู่นี่
เออ
เมิดมือเมิดเฮือนเลยนะ
บ่อะไรจะมันอยู่เจเลย มันอยู่ไหนได้
เออเดี๋ยว
อ๋อมันคือลูกเดียวแล้วยามเดียว
เอาไป
อ่ารถล็อกโลกห้องอย่างบ่ล็อกแล้วนี่บ่ค่อยไปแล้วค่อยล็อกให้
แต่คือบ่เอาไปลุงนึงคือจะอยู่มาถ้าค่อยไปเป็นยังไง
ไปบ่พอกันอีกติ
เออจะนำบ่พอกันได้ อืม
เว้าม่วนเฮ็ดคันได้ไปก็คือได้ไปบ่ได้ไปก็บ่ได้ไป
เออพอแล้วคอยมันเหงาเด็ด โอ้ตึกในบ่อนี่
ไปก็
ว้าเนี่ย
ไปก็คือว่านะเพื่อสีนะ
ไปสิไปกับไปมันมันเหงาเด็ดมันโกกับไปกับมาอยู่นั่นเนาะ
คันได้ไปก็ไปแบบนั้นนะว่าแบบนั้นนะ
ลงหน้าลงหลังเนี่ยนะเจ้า
ถ้าได้ไปก็คือบ่ได้ไป
มันเด็ด
ตัดว่าไปบัดเดียวอันต้นนั้นนั่นก็เพื่อเพื่อไปฮอดสิ เพื่อ
เลยนะ
เพื่อเลาะเพื่อหยัง
โอ้ยเวลาจะได้แดดไปนี่นะ
เอาตอนแรงนะคำไปตอนแรงก็ทีเดียวเลย
แม่แรกยังว่า
อันนี้ไปแล้วบัดกลับมาบัดมันบ่มันบ่นั้นทำได้หยุดก็เฮาอัดประตูประต่างไปเรียบร้อยแล้วก็
แม่
อย่า
พรไปทางไหนของมือ
เริ่มมาเพื่อนมาเด้อ
โอ้เฮ็ดเฮือนนะ เฮ็ดเฮือนบ่ไปน้ำเพิ่นบ่จ้ะ
มานี่คือถาม
อย่าช่วงหนึ่งนี่ เฮ็ดเด็ดน้ำมันนั้น เฮ็ดน้ำลูกคิดพร้อม
เฮ็ดทำงาน
ไปเฮ็ดอยู่ดงเงเจ้าเฮ็ดแรกมันบ่อยู่ เฮ็ดนะ ต้องต้องให้มาก็เฮ็ดแรกบ่
เฮ็ดเรื่องนู่นน่ะ
เฮ็ดนู่นจบอยู่หั่นบ่
เอารอบสุดท้าย
ข่อยบ่ได้เฮ็ด
เรื่องมาไม้หมดแล้ว
ข่อยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
หรือว่า
ไปก่อน ของคือโพนเพิ่นได้จ้ะจบอยู่หั่น
เขาอาทิตย์เข้ามาฮอดแต่เฮิงบ่น
แม่
มามา
มีใช้บังไผดิ
ไปเอาไปก่อนเลย
วันนี้ก็โฆษณาจะบังไฟบ้านเจ้าเราเขาไปเบิ่งน้ำ
เออจะไหนไปจะไหนไปนำกันเด้อ อย่าจูบ ก่อนเด้อ
มันอยู่ไกลหลายอยู่บังไฟ
โง่อยู่เลยเจ้าช่างโง่จูบบังไผไว้เนาะ
โอ้มันบ่แม่นว่า
โอ
ข้องแท้เนาะบ่เวียง
ก็อยู่ใกล้หั่นแหล้วจูบบังไผไผจะอยู่ใกล้
กระจูดแล้วก็ยับเอาไกลแล้วเว้า
เออนั่นแหละ
ไปสิไปช่องเบิ่งของตัวเองอยู่หั่น
โอ้จะมันบ่เนาะ
จับจูดแล้วแหละ
เห็นบ่พวกเขาช่างไผอันนั้นเขาเห็นเนาะอยู่ใกล้ๆนั่นแหละอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆแล้วบ่ของของดี
นะ
มันสิขี่กับไผจะแล้วปบเล่นบ่แม่นแล้ว
ทำสิซื้อเครื่องเข้ามาก็มื้ออื่นก็บ่เฮ็ดแต่ซื้อเข้ามาพอดีบัดนั่นนะ
บ่ได้เฮ็ด บ่บุญ
อ้าวมือเพราะว่าบุญหมดบ้านหมดเมืองก็อยากลงเพลลงหยังนำ
บ้านเมือง
นั่นแหละจังหวะ
หมู่นะ
เฮ็ดนำเพิ่น
อันนี้ก็ยัง
นั่น
ได้ไปบริจาคน้ำซื่อๆบ่ได้ลงเพลนะยังหมู่ดอก
คือบ่มีคนข้อยก็อายเข้ามากิน
โอ้ยมันเป็นนั่นแหละบ่เอ้ยบ้าน
บ้านน้อยแห
ฮะ
น้อย
บ้านน้อย
มื้ออื่นบุญมือโฮม
บัดนี้บัดบ้านน้อยแน่บัดบุญบัดอยู่ไปใกล้ๆมัน
วันบุญวันหลายแบบนี้
เออ
บัดบุญบัดอยู่ใกล้ๆเนาะเพิ่นก็ไปพุ่นแน่
อืม มันก็ไปของคนใน ลงไปบริจาคน้ำช่องแพ็คกับเงินกับขนมฉัน
เออมีแต่ว่าลายอันได้เล็กหั่นนะลายเล็กเทคานหั่นนะ ก่อนมีประสิมีประมาณจักเศษ อะไรมันนั่น มันจังสิแบ่งเงินใส่ปูนแหน่ใส่เหล็กแหน่ให้มัน พอได้ตัวเทคาน โอ้ฮ้อนนะดิ
มันนี่แห้งฮ้อนเนาะคะแนนแล้วมันบ่บ่ไข้มันนี่ก็
เออยังบ่ได้ลงไหลที่น้ำนี่ดิ
เนาะไปจาก
แล้วเพิ่นบ่ได้เข้ามาด้วยบ่ซะพ่อโจ้น่ะมื้อนี้
เพิ่นไปเจาะน้ำบาบอดบ่น้ำลงหมอบ่
หาเพิ่นบ่ได้แล่นเข้ามาพี่เลย
ยังบ่เห็นบ่ คันน้ำชันหมอแล้วเห็นแล้วผลแก่โละแทง
อืม มีแต่ถ้าอันมันแห้งพุ่นนะมือใหม่พุ่นนะเทคานของเจ้าแล้วพุ่นนะทางผู้เด้อจังได้เฮ็ด
เออ
เทคานของเจ้าไว้แล้วผู้ยังเฮ็ดป้าไม่ได้เช้าสองต้น ป้ามันนี่ก่อนเทคานตัวนั้นก่อนจังกลับมาเฮ็ดพี่ เป็นหน่อยฝนตกฝนยังมันแห้งสีนะ
ไปรอคิวตัดผมคืนนี้ชื่อว่าแปดโมงกว่าจึงได้ตัดบ่
ตาอยู่ใช้บางคอยตัดนะ
ว่าจะตัดให้แล้ว
โอ้ยก็เสียเวลานะมันนั่นแน่วานนี่
ก็ว่า
จนค่ำจนมืด
คอยสองคิวสามคิวคิวที่สี่ถึงตัวนี้
ฮะจ้ะ มีแต่ว่าประมาณนี้แหละเนาะอ่า
ว่าสิว่าไปตัดเพิ่นเพิ่นไปย้อมผมมาในอยู่น้ำไม้
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมีอัน
อยู่น้ำลูกป้าว่า
ถ้าเรากับเพิ่นเผาอยากไปบุญหมู่เพิ่นมาถ่าอยู่ได้บ่ได้อันโอ้ลมหยังในเรื่อง เอ่อซื้อกระเบื้องกระโลก็ยังบ่ได้บอกว่าผู้ใดเป็นคนซื้อซะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อน มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละ อ่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งผู้หัวแตกหัวลุก่อน เออเป็นไปบ่ได้ดอกนางอยู่เขาเล่นมาพันดน คำบอกขี้ดื้อใช่กัน ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ